สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องโจแอนน้ำ in NYC วันนี้นะคะ T-Pop Stage Show น้องๆ ATLAS มากันแล้วค่ะ เย้ โห รอว่าเมื่อไหร่ ATLAS เพลงใหม่จะมาออก T-Pop ก็มาแล้วนะคะ week นี้ก็ดูกันสดๆเลยตอนนี้ดู ระยะเวลาใกล้ๆกันเลยพอไลฟ์จบปุ๊บ reaction ปั๊บเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ตื่นเต้นตื่นเต้นไปค่ะ T-pop Stage Let's Show Hang on Nice Junior ภูมิ Ted Erwin Jet Yes โอ้โห MV ก็มา <laughs> Erwin น้องไนท์ นี่ถ่ายใหม่หรือเปล่าเนี่ย ว้าว <laughs> น้องเทถูหล่อมากน้องเทหล่อมาก ภูมิ ไนท์ชอบผมไนท์มากเลยอะ เจถูไปดูเจในรายการ ไอเนี่ย Tower of Love น่ารักมาก เสียดายตกโลก น่ารักอ่ะ มาเลยค่ะ โห ลงหนังมาเลย เฮ้ย นึกถึงสกาล่ามาก่อนเลยอะ ใช่เลยอะ อ่ะ โอเค ซิตี้มาก่อน ดีดกีตาร์ไปเต้นไป ท่าเต้นเยอะมากเพลงช้า แค่ก็ได้ก็ไม่ต้องถาม ชอบไหนอ่ะ คิดว่าตัวนี้เป็นเมนไหนแล้วนะ ฉันเอง จำเป็น น้องเจ ถ้าเรื่องคุยหูหล่อมาก เธอยิ้มได้ โอ้โหสะบัดผม โอ้โหท่าเต้น นิดไปวันวัน คุย เพลงช้าอะไรจะเต้นทุกคำขนาดนี้ ไม่รับกวนจึงจนอยู่บริหาจูเนียร์ ไปน้องเธอ พูดทำฝรั่ง ที่เธอช่วยแก้เหงาชอบท่าเต้นอะ เพลงช้าพอมาเต้นแล้วดูเท่อะดูคูลมากอะ ล่าง โอ้น้องเพนอ่ะ
พยายามจะแค่เธอตอนเช้ากลางวันและทุกๆคืนแต่ลืมไปแล้วไงว่าเธอคงอยู่กับคนเอง
โทรกลับ อยู่อ่อนน่ารักมากเลยอ่ะ พูดไม่เก่ง โหยิ้มน่ารักมากเลยจูเนียร์ ยิ้มได้ ก็แค่ไหนที่เธอฉันอยู่ทำตัวสนิทไปวันวัน อยากดูสดมากเลยอ่ะ แต่ทุกวัน I'm so so sorry ห่วงทำไม นี่น้องภูมิหายแล้วเหรอจากโควิดอ่ะ หรือว่าถ่ายไว้ก่อน โอ้โห silhouette เปลี่ยนดำเปลี่ยนดำคิดว่าจะไม่เห็นแล้ว โหชอบ silhouette อันนี้มากเลยอ่ะ Mr. Lonely โอเคไหน 70 มาละ มีไปวันวัน ถึงเธอเท่านั้น ฉันก็ดีใจ เราน้องไม่ได้เนาะ <laughs> sorry I'm so so sorry ห่วงทำไม คนที่เธอคุยแก้เหงา เอวิน แฟน โหเท่มากชอบผู้ไฟเย็นข้างหลังอะ แล้วเท่ โหหล่อมากโอ้โหยิ้มมุมปากเจ็ด เออร์วินโหฝรั่งหล่อขึ้นเยอะเลยอะ ไหน มิวอนทำไมหน้าเด็กจังเลยมิวอน ภูมินี่หน้าเด็กกว่าอีกทั้งที่แก่สุด จูเนียร์ เก่งมากเด็กๆโชว์ทีไรก็คือปังตลอด
และนี่คือ ATLAS ค่ะ
ATLAS ดูยาวไปยันสัมภาษณ์เลยค่ะดี
ต้องบอกก่อนเลยครับว่าโชว์เมื่อกี้ดีมาก
น้องบูคือหล่ออะ
สุดยอด
เป็นหนึ่ง member ได้เลยอะ
ชอบท่าเต้นมากเพราะว่าเมื่อกี้นั่งดูแบบโชว์กับพี่จูน อยากลุกขึ้นมาโยกเลย
น่ารัก
ขอเห็น
ณเดชน์เลยอะน้องบูเนี่ย
แต่ต้องทำด้วยกันนะฮะ
เอ อ
ได้ได้เอาจริงเพลงนี้จะบอกว่าฟังแล้วติดหูมาก
ใช่ติดหู
และจริง ๆ เพลงนี้ก็คือติด top อันดับหนึ่งขึ้นทวิตเตอร์เลย
เย้
รู้สึกไงบ้างคะ
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นที่มีคนเขาแบบไปพิมพ์หาเราขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็มันเป็นเพลงที่เพลงแรกของ ATLAS ที่ฟังง่ายขึ้น
ใช่
ใช่ครับก็หวังว่าทุกคนจะเก็บไปฟัง
ฟังง่ายๆ ฟังได้เรื่อย
ครั้งนี้ก็มาในซิงเกิลที่ 3 เนาะ
ค่ะ
กับเพลงคุยแก้เหงา
ๆ คุยแก้เหงา
และอยากรู้ว่าคอนเซปต์ของเพลงเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
คือเอาเนื้อเพลงก่อนดีกว่าตามเนื้อเพลงก็เหมือนที่ทุกคนเข้าใจกันเลยครับเป็นแบบว่าเฮ้ยเราเป็นแบบแค่คนคุยแก้เหงาเขาหรือเปล่าแบบว่า
กิ๊ก คุยแค่เหงา
ถ้าไม่เหงาก็คงไม่โทรมาหาเราใช่ไหมก็คงไม่คุยกับเราใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ยใช่ก็เป็น feel แบบน้อยใจเล็กๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
ครับ
แต่จริงๆจูนชอบคอนเซปต์ MV ของเพลงนี้มากเลยนะ อยากให้เล่าหน่อยค่ะ
ใช่
MV ก็จะไล่ตั้งแต่ยุค 60 70 80 อะไรเงี้ยเพราะว่าเราคิดว่าความเหงาเนี่ยมันมีอยู่ทุกช่วงเวลา
ตอนแรกเราก็เดาไปเนาะว่ายุคไหน
แล้วก็จะมีการใช้
มีทั้งสามยุคเลย
มาช่วยคือแบบที่เขา
ค่ะ
research เยอะมากครับกับเรื่องเทคนิค
ทำกันบ้านหนัก
เป็นยังไงเป็นสีขาวดำทีวีเป็นขาวดำนะอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ผมแล้วก็ใช่คือทุกอย่างมันแบบมันตื่นเต้นมากตั้งแต่ตอนถ่ายแล้ว
แล้วแต่ละคนมีส่วนร่วมในการแบบเล่นดนตรีใน MV ยังไงบ้างคะเล่าหน่อย Nice Nice เล่นอะไรบ้างคะ
เล่นขาไม้ครับ
<laughs> เล่นขาไม้
ไม้
เล่นขาไม้ขาไม้ขาไม้
ผมร้องอย่างเดียวไล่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 
ผมเล่นกลองครับผม
เล่นกลอง
โอ้แทนเล่นกลอง
เล่นเบสครับใช่
เอาจำไม่ได้เหรอเจ
เออร์วินนะคะ
เออวินกีตาร์ครับผม
กีตาร์
อยู่ในกีตาร์ครับ
ครับผู้มีขาไม้แล้วก็เทมโบลีนครับที่เขย่าเขย่าที่แบบ
ไม่ใช่
MUON นะคะ
ผมเล่นคีย์บอร์ดครับ
คีย์บอร์ด
แล้วพอฟังเพลงเนี่ยครับ สิ่งที่ชัดมากๆเนี่ยคือเราจะได้กลิ่นอายของแบบกามิกาเซ่
ใช่
และอยากรู้ว่าใครเป็นคน produce เพลงครับ
ครับคนโปรดิวเซอร์ของเพลงครับก็คือพี่ยูบอยทีเจ
ยูบอยทีเจอยู่แล้ว
ได้พี่ทีเจมาเป็นโปรดิวเซอร์ครั้งแรกด้วย
ปังและดังแน่นอน
จูนเชื่อว่าตอนนี้แฟนคลับอยากรู้แล้วค่ะว่าซิงเกิลต่อไปจะแบบปล่อยมาเร็วๆนี้เลยไหมคะ
ก็จะปล่อยมาเป็นแนวเกี่ยวกับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโหเกือบไปแล้วไหน เกือบ spoil แล้วโหดีที่เท็ดดึงทัน
ค่ะ
แต่ว่าเร็วๆนี้เราก็จะมีอัลบั้มนะครับ ซึ่ง pre-order ได้เร็วๆนี้นะครับ
โอ้ย
ระวังหมดนะครับ
อ่า
ก็ไปติดตามรอชมทาง Official เลยนะฮะ แล้วก็
รอค่ะรอ
ตอนนี้ขอบคุณทั้ง 3 ล้านวิวที่เกิดขึ้น
เย้3 ล้านวิว
เร็วมาก
เยอะมาก
ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็
แน่นอนอยู่แล้ว mass แล้วค่ะ
Thank you so much for watching our show today. We hope you enjoyed it and please stay tuned for our upcoming album, which is coming soon, and you can pre-order that soon.
Oh, มีภาษาอังกฤษ
So please stay tuned for that.
โอ้โหเก่งมากมิวอน
ครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่เอาจริงๆเราเพิ่งได้รางวัลมาด้วยเนาะ
ใช่ใช่
เราได้รางวัล Music of the Week ใช่ก็อยากขอบคุณ
โอ้เก่งมาก
ทุกคนที่ฟังเพลงแล้วก็ทุกคนที่ ช่วยกันโหวตทุกๆอย่างนะครับคือเราคงไม่ได้จริงๆถ้าเกิดไม่มีทุกคนคอยโหวตให้ทุกๆ week ตั้งแต่เพลงแรกด้วยซ้ำเพลง 2 เพลง
ค่ะ
3 นี่ขอบคุณมากจริงๆครับ ยังไงก็ติดตามผลงานที่เหลือของพวกเรามาดูกันว่าเพลงต่อไปจะมีกลิ่นอายแบบไหนต้องรอดูครับ
อุ้ยรอรอ
วันนี้ต้องขอขอบคุณ ATLAS มาก ๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
bye bye ATLAS จบไปแล้วค่ะ T-Pop Stage ของ ATLAS เพลงคุยแก้เหงาเป็นยังไงบ้าง เราชอบมากเลยอ่ะ ชอบลายเต้นแบบร้องไป โห ร้องไปเต้นไปคือเต้นทุกคำ <laughs> คือแบบ performance ATLAS คือดีอยู่แล้วคือชอบดูอยากไปดูคอนมาก ไม่รู้จะมีเมื่อไหร่เนาะ แต่ก็ไม่ได้อยู่ที่ไทย แต่ก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนสนับสนุนน้องๆ ATLAS แล้วก็ T-pop เยอะๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าจะเป็นยังไง วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย